สวัสดีครับ ผม jackiepixart นะครับ วันนี้ผมจะเอา preset หรือมามาอธิบายเรื่องของ preset ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ในส่วนของ Lightroom นะครับ เอ่อ preset ที่ผมทำเอาไว้จะเป็นโทนแบบ Sweet Tone นะครับ ก็คือแบบแนวหวานๆนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบแนวนี้นะครับ ก็ลองโหลดไปใช้ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะครับ สำหรับคนที่ ไม่เคยใช้งานเรื่องของ preset นะครับ หรือว่า ไม่ทราบว่าต้องนำ preset เข้า ตัว Lightroom ยังไงนะครับ มาสังเกตนะครับ ตรงในส่วนของตัว Develop นะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ให้เลือกที่เมนู preset นะครับ แล้วก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ ในส่วนของ User preset นะครับ อ่า เราก็จะมีในส่วนของคำว่า New folder ก็คือเราสามารถที่จะทำการแยกหมวดได้นะครับ หรือจะทำการ import ค่า preset ที่เราได้ทำการ download จากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีนี้ผมจะมีชื่อ preset ของผมว่า Light Sweet Tone นะครับ อันนี้ผม download เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้ค่า preset จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ reset ค่าที่ผมทำเอาไว้ก่อน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นค่าเดิมของตัว อ่าตัวภาพเขานะครับ งานนี้ผมก็จะเลือกมาที่ตัว preset ที่ผมทำเอาไว้นะครับ แค่ทำการคลิกที่ preset นะครับ อ่าตัว Lightroom ก็จะทำการแก้ไขหรือว่าตั้งค่าให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ งานนี้เนี่ยเรามาดูกัน ภาพบางภาพเนี่ยจุดโฟกัสอาจจะไม่ตรงนะครับ อาจจะไม่ได้แบบคลิกเดียวแล้วสวยอย่างนี้เลย ก็มาดูที่ตัวที่ผมทำไว้นะครับ ในส่วนของ Radial Filter นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีในจุดจุดหนึ่งที่ผมได้ทำ mark เอาไว้นะครับ อันนี้เราสามารถทำการย้ายได้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าเมื่อผมทำการย้ายในส่วนของตัว mark เนี่ย อ่าตัวภาพเนี่ยก็จะเบลอนะครับ เห็นไหม อ่า อันนี้ เราต้องการให้จุดไหนชัดนะครับ เราก็ มาทำการย้ายมาที่จุดนั้นนะครับ หรือว่าโฟกัสไปที่จุดนั้นนะครับ แค่นี้นะครับ อ่าง่ายๆสำหรับการใช้ preset ที่ผมแจกนะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอผลงานที่ผมทำก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ